เฮ้ยทุกคนตอนนี้ map แกล้งครูนะคะมี Italian Brainrot เนี่ยเข้ามาเพียบเลยมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เขาเรียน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 
มาแล้ว
ก็เรียนก็เรียนก็เรียน
เฮ้ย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  มี Chicken Jockey ด้วย ทุกคนฉันเป็น
โอ้
Chicken Jockey ใช่ตัวฉันเล็กมากเลยอะ
กระจุ๋ยอ่ะ
นี่นักเรียนครูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเล่นในห้องเรียนนะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ปางเป็น คาปูชิโนแอสซาซิโน ไอพี่ไบไปตาลาเลโตตาลาลาเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออตาระเร
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหทุกคนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนฉันเจออันนี้ใหม่บอมบาดิโรคอโคดิโร299
ตาระรา
Robux
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
อลังการมาก
โอ้
เฮ้ย
เครื่องบินรบเครื่องบินรบ
บอมบาดิโรคอโคดิโรมาแล้ววู้ฮู้
โคตรเท่อะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้เฮ้เฮ้พวกเราบินไปเฮ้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 
เอ๊ะ
โอ้โห
บอมบาดิโรคอโค
อ๋อ
โอ้ยังอยู่
ดิโรบอมบา
มัน
ในผับ
ดิโร
จังอะ
ยังอยู่ในผับ
คอโคดิโรเออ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 
ระเบิดแล้ว
วู้ฮู้
อุ้ยมาแล้วระเบิด
โรงเรียน
โอ้โห
เฮ้ยมันปล่อย
ปล่อยระเบิด
ปล่อยระเบิด พวกนายจะไม่ต้องเรียนอีกต่อไป
เราอายด้วยไง
โอ้โห
ขอบคุณมากพี่จอเข
อย่างฮา
้
เฮ้ยเจ๊แป้งหนูขอลองอันนี้
ไหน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  เฮ้ย
เอาดิ
เฮ้ยลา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 วาลาจะจะชิเกน
เฮ้ยมีร้องเพลง
เมื่อลาวากับไก่มารวมกัน มันจะกลายเป็นอะไรครับ
อยากรู้
วู้ Lava attack เฮ้ยกลายเป็นไก่ลาวา
กลายเป็นไก่ย่างกินได้ไหม
ไก่
เอ๊ะ
อ้าว
แซ่บ
เหมือนจะกินได้แล้วนี่
ครูไม่อนุญาตให้ใครกินไก่ที่นี่นะจ๊ะ
เอาทำไมผมไปยืนอยู่ข้างหน้า
อีวาเธอโดนทำโทษนะโทษฐานไม่ห้ามเพื่อนทุกคนเชื่อเรื่องกรรมกันไหม
ไม่อะ
กำอะไรอ่ะ
เมื่อเราแกล้งครูเยอะๆแล้วก็ เราจะติดเป็นเวรกรรมนายอาจจะได้กลายเป็นครูและเด็กนักเรียนอาจจะแกล้งนายยังไงล่ะ ทุกคนเป็นตุงๆกันหมดเลย เด็กๆทุกคนอย่าแกล้งครูสิให้ตุงเต็มเลย
เออ ตุงตุงซาฮู
<laughs> อย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนั้น
โดน
ไม่มีใครตั้งใจเรียนเลยเหรอ
โดนแน่
อย่าทำแบบนั้นได้โปร
ใครอยากเรียน
ดโอ้ฉันขอลาออกจากการเป็นครูอ้อยปาของใส่ด้วยเหรอนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าแกล้งครูนะ